ปลายเดือนเจ็ด มีราชโองการมายังเมืองถงเฉิงฉบับหนึ่ง คนที่มาพร้อมราชโองการด้วยคือแม่ทัพหนุ่มผู้หนึ่ง ในกระโจมบัญชาการหลักของค่ายทหารเมืองถงเฉิง เหวินเหลียงเก็บพัด ชี้ชายหนุ่มอ่อนเยาว์ตรงข้ามแล้วหัวเราะฮ่าฮ่า เหยียนหวี่เหยียนหวี่ คิดไม่ถึงว่าวกไปวนมา เจ้าจะมาที่นี่ได้ ทั้งยังกลายเป็นแม่ทัพประจำการคนใหม่ของเมืองถงเฉิง ดูเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อย่างไรอย่างนั้น ชายหนุ่มที่ชื่อเหยียนหวี่ อายุไม่มาก ดูแล้วน่าจะ25-26 ปี ใบหน้าคมคายตากแดดจนดำคล้ำ เวลายิ้มข้างแก้มมีลักยิ้ม อวดฟันสีขาวเต็มปาก ท่าทางเปิดเผยตรงไปตรงมา ได้ยินถ้อยคำหยอกล้อของเหวินเหลียง เขาไม่โกรธ เพียงแต่ยิ้มตบไหล่บางของกุนซือที่เดินเข้ามา ทำเอาอีกฝ่ายแทบจะกระเด็นออกไป ท่านอ๋อง ท่านแม่ทัพ หวี่มาแล้ว เหยียนหวี่ทำความเคารพแม่ทัพเจ้ากับชูป้าหนิงที่นั่งอยู่อย่างนอบน้อม ก่อนจะหันไปยิ้มให้ผู้ว่าการเหอด้านข้าง และเผยรอยยิ้มสดใส ไต้เท้าเหอไม่พบกันนาน แม่ทัพเจ้าลงจากตั่งด้วยตัวเองและพยุงเขาขึ้นมา พิจารณาเขาอย่างละเอียดและยิ้มเอ่ยว่า คิดไม่ถึงว่าแค่พริบตาเดียว เจ้าก็กลายเป็นแม่ทัพแล้ว ดูท่าข้าคงแก่แล้วจริงๆ วันหน้าใต้หล้าก็เป็นของพวกเจ้าคนหนุ่มทั้งหลายแล้ว ท่านแม่ทัพ เหยียนหวี่ร้องเรียกอย่างสะเทือนใจ ขอบตาแดงเรื่อ ท่านโปรดอย่าพูดเช่นนี้ หวี่มีวันนี้ได้ก็เพราะได้รับการสนับสนุนจากท่านแม่ทัพ ในใจของหวี่ ท่านแม่ทัพเป็นผู้มีพระคุณที่มอบชีวิตใหม่ให้ ชั่วชีวิตนี้คนที่หวี่ซาบซึ้งใจ และเคารพเลื่อมใสก็คือท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพหวี่ผิดต่อท่าน หากไม่เพราะหวี่ไม่แน่ท่านอาจจะ เหยียนหวี่ยังพูดไม่จบ ก็ถูกฝ่ามือของแม่ทัพเจ้าตบเข้าที่หลังศีรษะ เจ้าคนโง่พูดอะไรโง่ๆออกมา เจ้าเป็นลูกน้องใต้บังคับบัญชาข้า ฮ่องเต้ทรงมีพระเมตตาถึงได้มอบตำแหน่งนี้ให้เจ้า ข้าดีใจยังแทบไม่ทัน อาหวี เจ้าก็รู้ว่าข้าแก่แล้ว ร่างกายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หากฮ่องเต้ไม่ทรงย้ายเจ้ามาที่นี่ ข้ายังกังวลอยู่ว่าวันใดข้าล้มลงแล้ว ชาวหมานจากเป่ยเยี่ยจะถือโอกาสเข้ามารุกราน ตอนนี้เจ้ามาแล้วข้าก็วางใจ ท่านแม่ทัพ แม่ทัพเจ้าปรับสีหน้าให้เคร่งขรึมเอ่ยว่า เหยียนหวี่ นับแต่วันนี้ไป ข้าขอมอบเมืองถงเฉิงให้เจ้าดูแล เหยียนหวี่คุกเข่าอย่างขึงขัง แววตาเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ใช้กำปั้นทุบอกอย่างแรง เอ่ยด้วยน้ำเสียงก้องกังวานทรงพลัง เหยียนหวี่จะปกป้องเมืองถงเฉิงด้วยชีวิต ไม่ทำให้ท่านแม่ทัพผิดหวังแน่นอน แม่ทัพจ้าวยิ้มอย่างสบายใจและประคองเหยียนหวี่ขึ้นมา เหยียนหวี่เป็นนายทหารที่เคยอยู่ใต้บังคับบัญชาของแม่ทัพจ้าว ภายหลังผลงานโดดเด่น จึงได้รับคำสั่งย้ายไปยังสนามรบแห่งอื่นเพื่อฝึกฝน เหยียนหวี่เองก็ไม่ได้ทำให้เขาผิดหวัง สร้างคุณงามความชอบหลายครั้งในสนามที่ซีเป่ย ต้านทานและจู่โจมเป่ยเยี่ย ในที่สุดก็ก้าวจากนายทหารธรรมดา กลายเป็นแม่ทัพพิทักษ์แผ่นดินแห่งซีเป่ยที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เนื่องจากช่วงต้นปีแม่ทัพจ้าวล้มป่วย แม้ภายหลังจะหายดีแล้ว แต่ร่างกายกลับทรุดโทรมลงกว่าเดิมมาก ฮ่องเต้จึงจำต้องพิจารณาผู้ที่จะมาเป็นแม่ทัพประจำการในเมืองถงเฉิง การพิจารณาในตอนนั้นดำเนินมาจวบจนตอนนี้จึงได้ข้อสรุป เหยียนหวี่เคยเป็นลูกน้องใต้บังคับบัญชาของแม่ทัพจ้าว คุ้นเคยกับเมืองถงเฉิงอย่างยิ่ง เหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งคือ เหยียนหวี่เป็นคนของฮ่องเต้ และเป็นคนรู้ใจของซู่อ๋อง ฮ่องเต้จึงวางใจที่จะยกเมืองถงเฉิงให้เขาดูแล เหยียนหวี่มองฉู่ปาหนิง ไม่เกรงกลัวสีหน้าเคร่งขรึมของเขาแม้แต่น้อย ฉีกยิ้มอวดฟันขาวในปาก ท่านอ๋องไม่พบกันนาน เสี่ยวซื่อจื่อของท่านมีวี่แววหรือยัง ดวงตาของฉู่ป้าหนิงฉายรอยยิ้ม อีก4 เดือนกว่า เจ้าก็จะได้กินไข่มงคลแล้ว แต่อย่าลืมอั่งเปาเล่า ไข่มงคลหมายถึง ไข่ต้มที่นำไปย้อมสีแดง ธรรมเนียมจีนนิยมกินในวันที่ทารกอายุครบเดือนหรือฉลองวันเกิดให้เด็ก ฮ่าฮ่าฮ่า วีจะรอ คิดถึงพวกทายาทสกุลใหญ่ในเมืองหลวงที่ว่างจนไม่รู้จะทำอะไร เมื่อรู้ข่าวนี้แล้วต่างตกใจจนดวงตาแทบถลนออกมา อย่าว่าแต่อั่งเปาซองหนึ่งเลย ต่อให้แลกด้วยอั่งเปาเป็นร้อยซองก็คุ้มค่า เหยียนหวี่พูดและเล่าเหตุการณ์ที่เห็นบนถนนตอนเขากลับไปรายงานตัวที่เมืองหลวงให้ฉู่ป้าหนิงฟัง เรื่องที่ชายาซู่อ๋องตั้งครรภ์พอแพร่ไปในเมืองหลวง ได้ยินว่าในบ่อนพนันมีหลายคนที่เกือบจะล้มละลาย ทั้งยังมีคนส่วนหนึ่งที่กอบโกยกำไรไปได้เต็มกระเป๋า ที่น่าหัวเราะที่สุดคือ คนบางกลุ่มไม่เชื่อว่าหลวงจีนตบะสูงจากวัดไปมาจะทำนายดวงชะตาผิด แต่ละคนวิ่งไปที่วัดไปมา บอกว่าจะให้ไต้ซือทำนายดวงชะตาอีกครั้ง เงินของพวกเขาจะได้ไม่สูญหายไป ทำให้ถูกหลวงจีนในวัดไปมากักตัวไว้ในวัดให้ฟังธรรม3 วัน จนเกือบจะต้องโกนผมบวชเป็นหลวงจีน แค่นี้ยังไม่เท่าไหร่ พอฮ่องเต้รู้เรื่องนี้ย่อมโมโหจัด แอบหาเหตุผลลับๆ จะส่งตัวทายาทสกุลใหญ่พวกนี้ ไปบุกเบิกไร่นาในป่าเขากันดาร ฮ่องเต้บอกว่าถ้ายังบุกเบิกภูเขาไม่ได้ทั้งลูก พวกเขาก็ไม่ต้องกลับมา แน่นอนว่าเวินเหลียงฟังแล้วหัวเราะฮ่าฮ่า แม้แต่แม่ทัพเจ้ากับผู้ว่าการเหอ ยังปั้นหน้าขรึมไม่อยู่ มีเพียงฉู่ปาหนิงเท่านั้นที่ยังรักษาใบหน้าเคร่งขรึมเอาไว้ได้อย่างไม่สะทกสะท้าน ยังมีอีกท่านอ๋อง ก่อนที่ผู้น้อยจะมาที่นี่ ฮ่องเต้ทรงให้ผู้น้อยนำคำพูดหนึ่งมาถ่ายทอดแก่ท่าน เหยียนวีถือกำเนิดจากสกุลเหยียนในเมืองหลวง ครอบครัวเป็นคนมีความรู้ เติบโตขึ้นมาพร้อมกับฉู่ปาหนิงตั้งแต่เด็ก รู้ว่าอีกฝ่ายมีนิสัยอย่างไร บางครั้งจึงพูดอะไรตรงไปตรงมา เรื่องอะไร ฉู่ปาหนิงรู้สึกได้โดยสัญชาตญาณว่า เรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก ฮ่องเต้ทรงถามท่านว่า ท่านคิดจะกลับเมืองหลวงเมื่อใด เมืองหลวงมีงานมากมายต้องการให้ท่านช่วย พอท่านไม่อยู่ พระองค์ก็ยุ่งจนไม่มีเวลาแวะเวียนไปวังหลัง เชื่อว่าองค์ชายน้อยที่จะถือกำเนิดในปีหน้าต้องลดลงแน่ พรืด เวินเหลียงกับผู้ว่าการเหอพ่นน้ำชาออกมา แม่ทัพเจ้าข่มกลั้นจนหน้าแดง ฉู่ป้าหนิงทำหน้าดำทะมึน ฮ่องเต้ไม่มีทางตรัสอะไรเช่นนี้ ข้างแก้มของเหยียนหวี่เจือรอยยิ้ม ลักยิ้มของเขาน่ารักมาก ฮือๆ บางอย่างผู้น้อยเติมลงไปเอง แต่ความหมายของฮ่องเต้ก็เป็นเช่นนี้แหละ พระองค์ทรงบอกว่า หากท่านอยู่ที่นี่จนเบื่อแล้ว ก็รีบกลับเมืองหลวงเถอะ พระองค์ทรงอยากเห็นเสี่ยวซื่อจื่อของท่าน ทุกคนพูดคุยกันอีกสักพัก คุยถึงสงคราม ตอนที่เหยียนหวี่อยู่ซีเป่ย คุยได้พอประมาณแล้ว แม่ทัพเจ้าลูบหนวด จู่ๆก็เอ่ยว่า เอาล่ะ มีอาหวี่อยู่ เมืองถงเฉิงยกให้เขาดูแลข้าก็วางใจ วันนี้พวกเจ้ามาที่จวนแม่ทัพเถอะ ข้าจะเลี้ยงต้อนรับอาหวี่ ทุกคนย่อมต้องให้หน้าแม่ทัพเจ้า อีกไม่กี่วัน แม่ทัพเจ้าก็จะกลับเมืองหลวงไปรายงานตัวแล้ว วันหน้ายังไม่รู้ว่าเมื่อใดจึงจะได้พบกันอีก ตอนกลางคืน จวนแม่ทัพจัดการเลี้ยงฉลองต้อนรับแม่ทัพคนใหม่ที่จะมาประจำการ ฉู่ปาหนิงย่อมต้องไปร่วมงาน เขาให้มู่หยวนกลับไปบอกอาหนานว่า คืนนี้ไม่กลับไปกินอาหารที่บ้าน และอาจจะกลับไปช้าหน่อย หากนางเหนื่อยก็ให้พักผ่อนก่อน อย่าทำให้ลูกพลอยเหนื่อยไปด้วย อาหนานไม่พอใจ แต่ไหนแต่ไรมา นางเป็นคนรู้หนักเบา จะทำให้ลูกเหนื่อยได้อย่างไร แต่ตอนกลางคืนใครบางคนไม่อยู่ พระชายา ท่านอ๋องบอกว่า หากท่านรู้สึกเบื่อ สามารถให้สาวใช้อ่านหนังสือให้ท่าน กับเจ้านายน้อยฟังขอรับ อาหนานมุมปากกระตุกและให้มู่หยวนจากไป กลัวว่าตัวเองฟังต่อไปแล้วจะกระอักเลือด ตั้งแต่ฉูปาหนิงคิดวางแผนให้นางในครั้งนั้น และรับหน้าที่อบรมครรภ์ไปรับผิดชอบเอง กิจกรรมยามว่างที่เขาชอบที่สุดก็คือ หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมานั่งอ่านตรงหน้านาง โดยบอกว่าเป็นการอ่านให้ลูกในท้องของนางฟัง วิธีการอบรมครรภ์เช่นนี้ ขืนปล่อยให้ดำเนินต่อไป หากไม่ใช่นางที่เห็นหนังสือแล้วปวดศีรษะ ก็ต้องเป็นลูกที่จะเกิดมาในอนาคตเป็นหนอนหนังสือที่เคร่งขรึม ตอนกลางคืน งานเลี้ยงจบลง บุรุษหลายคนดื่มสุรามากเกินไป เหวินเหลียง เหยียนหวี่ และผู้ว่าการเหอ ดื่มจนล้มฟุบ จึงตัดสินใจค้างคืนในห้องรับรองแขกของจวนแม่ทัพเสียเลย มีเพียงฉูปาหนิงที่แม้จะหน้าแดง แต่สีหน้าท่าทียังเหมือนคนมีสติแจ่มชัด ขณะอำลาพ่อบ้านจวนแม่ทัพ ระหว่างที่แม่ทัพเจ้าป่วย ฉูปาหนิงกับคนอื่นๆ มักมาเยี่ยมเยือนที่จวนแม่ทัพบ่อยๆ จึงค่อนข้างคุ้นเคยกับที่นี่ ครั้นเห็นคนเหล่านั้นดื่มจนเมาเละเทะ เขาจึงบอกพ่อบ้านว่าไม่ต้องส่ง ให้ส่งคนไปหามพวกคนเมาพวกนั้นกลับไปพักผ่อนเถิด ฉูปาหนิงพามู่หยวนเดินทะลุระเบียงทางเดิน มุ่งหน้าไปยังประตูใหญ่ มู่หยวนถือโคมแปดเหลี่ยม พยายามยืดแขนออกไปเพื่อส่องทางข้างหน้า หาไม่ท่านอ๋องที่เมามายของเขาจะหกล้มได้ แม้ฉูปาหนิงจะไม่ได้แสดงอาการเมามายเหมือนเหวินเหลียงและคนอื่นๆ แต่เขาดื่มมากเกินไปจริงๆ ประกอบกับอากาศร้อนอบอ้าว หัวสมองถูกสุรารมจนวิงเวียนไปหมด เพียงแต่เขาคุ้นเคยกับการใช้วินัยอันแข็งแกร่งในตัวเอง ควบคุมอารมณ์ไว้ ไม่เหมือนคนอื่นที่เวลาเมาแล้วอาละวาดโวยวาย ดูภายนอกจึงเหมือนคนที่ไม่ได้เมา ท่านอ๋อง เสียงอ่อนหวานเสียงหนึ่งร้องเรียก เสียงอ่อนหวานอันคุ้นเคยนั้นทำให้ฉูปาหนิงชะงักฝีเท้า ราตรีมืดสนิท ดวงจันทร์หลบเร้นอยู่หลังก้อนเมฆ มีเพียงแสงสลัวรางเท่านั้น เห็นสภาพแวดล้อมรอบด้านไม่ชัด มีแต่แสงที่ส่องมาจากโคมแปดเหลี่ยมในมือมู่หยวน สตรีที่ยืนอยู่ไม่ไกลและร้องเรียกเขาเสียงค่อย สวมชุดกระโปรงสาบทับขวาสีเขียวน้ำทะเลสาบ ที่นิยมสวมใส่กันในเมืองหลวง ชายกระโปรงลากพื้น ยามก้าวเดินดูพลิ้วไหวงดงาม อาหนาน เจ้ามาได้อย่างไร ฉู่ปาหนิงยื่นมือออกไปหานาง น้ำเสียงแผ่วเบาแหบพร่าเย้ายวนใจ คงเพราะฤทธิ์สุรากัดกร่อนสติสัมปชัญญะ มุมปากจึงคลี่ยิ้มจางๆ ในตาดำสนิทอ่อนโยนดั่งสายน้ำ ใบหน้าหล่อเหลาย้อมสีแดง ภายใต้แสงไฟสลัว ใบหน้าเขาเหมือนถูกล้อมกรอบด้วยแสงสีขาวหยก หล่อเหลาเกินใคร คนผู้นั้นลังเลครู่หนึ่งและเดินเข้ามาช้าๆ มู่หยวนเงยหน้าเหลือบมอง รอจนคนผู้นั้นเข้ามาใกล้จนเห็นใบหน้านางชัดเจน เขาก็ขมวดคิ้วทันที ก่อนหน้านี้แสงสลัวราง ฟังน้ำเสียงและดูจากรูปร่าง เขาก็คิดเหมือนท่านอ๋องว่าเป็นพระชายา แต่บัดนี้เห็นชัดแล้ว หน้าท้องของนางไม่ได้นูนขึ้นมา หากมองเฉพาะใบหน้าด้านข้างจะคล้ายคลึงกับพระชายามาก เป็นเหยาเข่อเหรินผู้มีรูปโฉมคล้ายพระชายา หนึ่งในหมอหญิงสองคนที่ไทเฮาส่งมานั่นเอง ครั้นเห็นเหยาเข่อเหริน มู่หยวนก็รอบร้องในใจว่าแย่แล้ว หากเป็นยามปกติ เขาย่อมไม่กังวลอะไร ท่านอ๋องคงไม่แม้แต่จะเหลือบมองนางและตะเพิดออกไปไกลอย่างเย็นชา แต่บัดนี้ท่านอ๋องเมา ใครจะไปรู้ว่าเขาจะจำผิดคนหรือไม่ จากนั้นก็ทำเรื่องที่ไม่อาจแก้ไขได้เพราะดื่มมากไป โดยเฉพาะเหยาเข่อเหรินผู้นี้หน้าตาเหมือนพระชายา ทั้งยังจงใจปรากฏตัวที่นี่อย่างมีเจตนาแอบแฝง ใบหน้างดงามของเหยาเข่อเหรินปรากฏรอยแดงเรื่อสองวง นางเงยหน้าขึ้น ดวงตาคู่โตพร่ามัวจ้องมองชายหนุ่มตรงหน้าที่รอให้นางเดินเข้าไปหา เขายื่นมือออกมาหานาง รอยยิ้มบนริมฝีปากอ่อนโยนใกล้ชิด ทำให้คนอยากจมจ่อมอยู่ในห้วงแห่งความอ่อนโยนนั้นตลอดไป ขอเพียงยื่นมือออกไปก็จะสัมผัสบุรุษที่เฝ้าฝันถึงทุกคืนวันได้แล้ว ร่างกายของนางสั่นสะท้าน ค่อยๆยื่นมือออกไปวางบนฝ่ามืออบอุ่นของเขา ทว่าจังหวะที่ฝ่ามือสัมผัสกัน เขากลับหดมือกระทันหัน ใบหน้าพลันเปลี่ยนเป็นเย็นชาแข็งกร้าว ความอ่อนโยนในตาดำสงบนิ่งหายไปสิ้น เปลี่ยนเป็นเยียบเย็นไร้ความรู้สึก ทั้งยังมีความรังเกียจขยะแขยงเข้มข้น ไสหัวออกไป อย่ามาปรากฏตัวตรงหน้าข้าอีก ท่านอ๋อง นางร้องเรียกเสียงเศร้า ฉู่ป้าหนิงหันจากไปทันที ไม่สนใจสตรีที่ปิดหน้าร้องไห้กระซิก อยู่ท่ามกลางความมืดยามราตรี ทันใดนั้น ร่างสูงโปร่งชะงัก ฝีเท้าซวนเซ เขาต้องยื่นมือออกไปพยุงตัวกับเสาด้านข้างจึงจะไม่ล้มลง ท่านอ๋อง มู่หยวนร้องเรียกอย่างตื่นตระหนก ฉู่ปาหนิงจับเสายืนอยู่หลายอึดใจ ก่อนจะยืดตัวตรง หันกลับไปมองสตรีที่มีหยดน้ำตาเกาะอยู่ที่หางตา น้ำเสียงเยียบเย็นอันตรายกว่าเดิม บนตัวเจ้าทาเครื่องหอมอะไร มู่หยวนไม่รู้ว่าไฉนเจ้านายของตนจึงถามเรื่องพวกนี้ แต่ดูจากสีหน้าอันตรายของท่านอ๋อง ทำให้หัวใจของมู่หยวนหนาวเยือกไปด้วย หม่อมฉันเปล่า เห็นได้ชัดว่าเหยาเคอเหลินตกใจกลัวเช่นกัน ใบหน้างามซีดเผือกเพราะความหวาดหวั่น หุบปาก กล้าใช้ดอกเอ้อหงเพื่อเข้าใกล้ข้า ใครให้ความกล้าเช่นนี้กับเจ้ากันแน่ ฉู่ปาหนิงหลับตาลงครู่หนึ่ง เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เสด็จแม่ส่งมาแล้ว ข้าจะไม่กล้าแตะต้องใช่หรือไม่ ใครก็ได้จับนางไปขังไว้ ข้าจะทำให้นางอยู่ไม่สู้ตาย สิ้นเสียงคำสั่งของเขา องครักษ์สองนายก็เดินเข้ามา และคุมตัวเหยาเข่อเหลินที่ยืนทำอะไรไม่ถูกอยู่ตรงนั้นไป ท่านอ๋อง หม่อมฉันถูกปรักปรำ หม่อมฉันไม่ได้ใช้ดอกเอ้อหงนะเพคะ ท่านอ๋อง ฉู่ปาหนิงไม่สนใจเสียงร้องเรียกข้างหลัง ยืดหลังตรงและก้าวออกจากจวนแม่ทัพอย่างสุขุม ราวกับท่าทางอ่อนแรงเมื่อครู่นี้เป็นความเข้าใจผิดไปเอง มีเพียงมู่หยวนที่อยู่ใกล้เท่านั้น ที่พบว่าร่างกายท่านอ๋องเครียดเกร็งอย่างรุนแรง นิ้วมือสั่นระริกโดยไม่รู้ตัว มู่หยวนตระหนกในใจ เขาไม่รู้ว่าดอกเอ้อหงที่สตรีชอบใช้เป็นเครื่องหอมมีอะไรเป็นพิเศษ ถึงได้ทำให้เจ้านายของตนโมโหเช่นนี้ วันนี้หลู่หลันเป็นคนเฝ้าเวรตอนกลางคืน เดิมทีนางนอนอยู่บนเตียงในห้องเล็กนอกห้องนอนหลัก พอได้ยินเสียงคนเข้ามา นางก็ลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูทันที ไม่แปลกใจเลยที่นอกประตูเป็นท่านอ๋องที่ไปร่วมงานเลี้ยงที่จวนแม่ทัพในคืนนี้ ท่านอ๋อง ท่านกลับมาแล้วหรือเจ้าคะ หลู่หลันย่อกายคารวะและเบี่ยงตัวหลบไปด้านข้าง เพื่อให้เขาเข้ามา ทว่าฉู่ป้าหนิงเพียงแต่ยืนอยู่นอกห้องแล้วมองเข้าไป พระชายาเข้านอนหรือยัง หลู่หลันไม่เข้าใจว่าเขาจะทำอะไร จึงตอบไปตามตรง พระชายาเข้านอนตั้งแต่ยังไม่ถึงยามไห่เจ้าค่ะ หญิงตั้งครรภ์นอนเยอะ อาหนานอนเร็วเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลก ฉู่ป้าหนิงผงกศีรษะและบอกว่า ปรนนิบัติพระชายาให้ดี ก่อนจะหันหลังจากไป หลู่หลันอ้าปากค้าง สีหน้าแปลกใจอย่างยิ่ง นี่มันอะไรกัน เป็นครั้งแรกที่ท่านอ๋องไม่กลับมานอนที่ห้อง นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อีกทั้งเมื่อครู่ตอนเปิดประตู นางอาศัยแสงในความมืดเห็นว่าดูเหมือนใบหน้าของท่านอ๋องจะแดงมาก คล้ายดื่มสุรามา ทว่าน้ำเสียงกลับราบเรียบยิ่ง ไม่เหมือนคนที่ดื่มสุราจนเมามายเลยสักนิด หลู่หลันมองส่งมู่หยวนเดินตามท่านอ๋องจากไป จวบจนทั้งสองหายลับไปตรงหัวเลี้ยว จึงค่อยๆหันหลังกลับมาและปิดประตูลง ท่านอ๋อง ท่านเป็นอะไรขอรับ มู่หยวนยืนอยู่ด้านข้างอย่างทำอะไรไม่ถูก มองฉู่ป้าหนิงก้าวเข้าไปในห้องรับรองแขก จากนั้นล้มตัวลงบนเตียง ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมท่านอ๋องถึงไม่กลับไปพักผ่อนที่ห้อง พระชายากำลังตั้งครรภ์ จะเกิดความผิดพลาดขึ้นไม่ได้ หากเห็นสภาพเช่นนี้ของท่านอ๋องแล้วตกใจจนเกิดอะไรขึ้นย่อมแย่ มู่หยวน ไป ไปสั่งให้คนเตรียมน้ำเย็น ข้าจะอาบน้ำ เสียงของฉู่ป้าหนิงเค้นออกมาจากไรฟัน มู่หยวนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ได้แต่ผงกศีรษะรัวๆ วิ่งตะลิตะลานออกไปสั่งให้คนเตรียมน้ำเย็น พอเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อย มู่หยวนไปยืนหน้าเตียง และร้องเรียกอย่างระวัง ท่านอ๋อง น้ำเตรียมเสร็จแล้วขอรับ คนที่นอนคว่ำอยู่บนเตียงขยับตัว เคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเปล่งเสียงหอบน่าสงสัยออกมา ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ใบหน้าหล่อเหลาเต็มไปด้วยรอยแดง หยาดเหงื่อผุดขึ้นมาตรงขมับและไหลลงมา ในตาเข้มลึกปกคลุมด้วยไอน้ำพร่าเลือน สะท้อนประกายแวววาว ซึ่งเป็นลักษณะของบุรุษเวลาเกิดอารมณ์ใคร่ ดูจากมือที่กำหมัดแน่นของเขา จนเห็นเส้นเลือดสีเขียวนูนขึ้นมาบอกได้ว่า เขาต้องใช้ความอดทนอดกลั้นมากเท่าใด จึงจะบรรลุการกระทำทั้งหมดนี้ได้ ยามนี้มู่หยวนยังจะไม่เข้าใจอะไรอีก ในใจอดสาปแช่งหมอหญิงที่ชอบใช้อุบายชั้นต่ำพวกนั้นไม่ได้ แม้แต่ท่านอ๋องยังกล้าวางแผน โทษไม่ได้ที่ท่านอ๋องจะโมโห และออกคำสั่งว่าจะทำให้นางอยู่ไม่สู้ตาย มู่หยวนร้อนใจ ทว่าเขารู้นิสัยของท่านอ๋องดี จึงไม่กล้าเข้าไปแตะต้อง ได้แต่ยืนอยู่ด้านข้าง มองท่านอ๋องกระโดดลงไปในถังอาบน้ำ โดยไม่ถอดเสื้อผ้าออกด้วยซ้ำ น้ำสาดกระเซ็นไปทั่ว ทำให้พื้นห้องเปียกไปหมด น้ำเย็นเฉียบระงับไฟปรารถนาที่พลุ่งพล่านอยู่ในตัวได้เล็กน้อย ฉู่ปาหนิงดำลงไปในน้ำทั้งตัว ผ่านไปครู่ใหญ่จึงผุดขึ้นมาจากผิวน้ำ ร่างกายเปียกชุ่ม มู่หยวนรีบส่งผ้าแห้งในมือออกไป แต่ไม่นานก็เห็นเขาดำลงไปในน้ำอีกครั้ง ทำเช่นนี้สลับไปมาหลายๆครั้ง จากนั้นเสียงของฉู่ป้าหนิงก็ดังขึ้น มู่หยวน ให้คนเปลี่ยนน้ำเย็นถังใหม่มา มู่หยวนตระหนกตกใจอย่างยิ่ง นี่มันยาอะไร ถึงได้ร้ายแรงเช่นนี้ แม้แต่เจ้านายของเขาที่เติบโตในวังตั้งแต่เด็ก เห็นยาปลุกกำหนัดชนิดต่างๆจนชินแล้ว ยังรังเกียจมันถึงเพียงนี้ แม้จะมีวินัยในตัวเองสูงเพียงใดก็ยังต้านทานไม่ได้ เวลาเช่นนี้ จู่ๆมู่หยวนก็อยากให้พระชายาไม่ได้ตั้งครรภ์อยู่เหลือเกิน เจ้านายของเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเช่นนี้ หรือว่าถ้าเจ้านายจะยอมเรียกสตรีสักคนมาบรรเทาฤทธิ์ยาก็คงดี ไม่ว่าอยู่ที่ใด ค่ำคืนในฤดูร้อนก็ร้อนอบอ้าวเหมือนกันหมด อาหนานร้อนจนตื่นขึ้นมาเองอย่างรวดเร็ว คว้านมือไปยังตำแหน่งข้างกายอย่างงัวเงีย ทว่ากลับเจอแต่ความว่างเปล่า อาหนานคลำหาคนไม่เจอ ทั้งยังร้อนจนทนไม่ไหว ในที่สุดจึงตัดสินใจลุกขึ้นมา อาหนานประคองท้องที่มีอายุครรภ์6 เดือนแล้ว นั่งอยู่หน้าเตียงและยื่นเท้าออกไปควานหารองเท้าก่อนจะสวมใส่ จากนั้นก้าวลงจากเตียงพลางร้องเรียก หลู่หลัน หลู่หลัน หลู่หลันที่อยู่ข้างนอกได้ยินเสียงร้องเรียกของอาหนาน คิดว่ามีเรื่องอะไรจึงรีบเข้ามา เขี่ยไส้ตะเกียงบนโต๊ะขึ้นและจุดไฟ อาหนานยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ใช้มือโบกตรงหน้าแทนพัด หลู่หลัน ร้อนเหลือเกิน ไม่ได้วางน้ำแข็งไว้ในห้องหรือ พระชายาวางแล้วเจ้าค่ะ แต่ตอนนี้ท่านตั้งครรภ์อยู่ จะวางน้ำแข็งมากเกินไปไม่ได้ พระชายา ความจริงตอนกลางคืน ไม่ร้อนเหมือนตอนกลางวัน แต่ได้ยินมาว่า ร่างกายของหญิงตั้งครรภ์จะขี้ร้อนเป็นพิเศษ เกรงว่าท่านคงต้องอดทนสักหน่อยแล้ว หลู่หลานไปรินน้ำอุ่นมาให้อาหนาน พลางพูดเสียงอ่อนโยน อาหนานดื่มน้ำรวดเดียวหมด หน้าผากมีเหงื่อเม็ดเล็กผุดซึมออกมา ดูจากท่าทางก็รู้ว่าร้อนเพียงใด อาหนานใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อบนร่างกายถามว่า ตอนนี้ยามใดแล้ว ผ่านยามสี่ไปครู่หนึ่งแล้วเจ้าค่ะ หลู่หลันตอบ อาหนานคำนวณในใจ ยามสี่ก็แปลว่าตีหนึ่งแล้ว แต่ฉู่ป้าหนิงยังไม่กลับมาเลย หลู่หลัน วันนี้ท่านอ๋องค้างคืนที่จวนแม่ทัพหรือ วันนี้จวนแม่ทัพจัดงานเลี้ยงต้อนรับแม่ทัพคนใหม่ที่จะมาประจำการ ได้ยินมู่หยวนบอกว่า แม่ทัพที่มาใหม่ล้วนเคยคบหากับคนเหล่านี้ คิดว่าพวกเขาคงดื่มกันอย่างเต็มที่ ตอนนี้สงครามไม่มีอะไร ต่อให้ดื่มจนเมามายก็อภัยให้ได้ หลู่หลันมองอาหนานแวบหนึ่ง ตอบอึกอักว่า ท่านอ๋องกลับมาแล้วเจ้าค่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่เห็นเขาในห้องนี่นา อาหนานมองนางอย่างประหลาดใจ ท่านอ๋องกลับมาตั้งแต่พ้นยามไหเจ้าค่ะ ตอนนั้นท่านเพิ่งจะเข้านอน อาหนานยืดตัวตรงทันที จ้องหลู่หลันด้วยสีหน้าจริงจัง เกิดอะไรขึ้น หลู่หลันจึงเล่าเรื่องที่ฉู่ป้าหนิงกลับมา และการเคลื่อนไหวของเขาให้อาหนานฟัง จวนอ๋องมีระเบียบเข้มงวด แต่นางเป็นสาวใช้คนสนิทของพระชายา คนอื่นจึงไม่ปิดบังการเคลื่อนไหวของท่านอ๋องกับนาง ดังนั้นหลู่หลานจึงรู้ว่าฉู่ป้าหนิงไปนอนที่ห้องรับรองแขก อาหนานยึดมั่นในความคิดที่ว่า เรื่องราวหากผิดไปจากเดิมย่อมมีลับลมคมใน นางสวมเสื้อคลุมอีกตัวทันทีและออกจากห้องพร้อมกับหลู่หลัน มุ่งหน้าไปห้องรับรองแขก ตอนที่อาหนานมาถึงห้องรับรองแขก เห็นมู่หยวนเดินวนไปมาอยู่หน้าประตูเหมือนแมลงวันหัวขาด พระชายา มู่หยวนเห็นนางปรากฏตัวก็ร้องเสียงตื่นตระหนก อาหนานปลายตามองเขา น้ำเสียงราบเรียบมาก ท่านอ๋องอยู่ข้างในหรือไม่ มู่หยวนฝืนใจตอบว่า ขอรับ จากนั้นมองอาหนานผลักประตูเข้าไปข้างในอย่างกัดกลุ่ม คำพูดห้ามปรามติดอยู่ในลำคอ ทำอย่างไรก็เปล่งออกมาไม่ได้ ภายในห้องจุดตะเกียงไว้เพียงดวงเดียว แสงไฟขนาดเล็กส่องสว่างในรัศมีพื้นที่ไม่กี่สิบเสีย เดิมทีห้องรับรองแขกเตรียมไว้สำหรับแขกที่มาเยือนกระทันหัน เนื่องจากปกติไม่มีคนอยู่ เว้นแต่เวลาที่ต้องทำความสะอาดเท่านั้น ภายในจึงตกแต่งอย่างเรียบง่าย อาหนานกวาดตามองรอบห้อง ก่อนจะตรงไปยังเตียงที่ปิดม่านอยู่ พอเดินเข้าไปใกล้ นางได้ยินเสียงครางแผ่วเบาเจือแววสะกดกลั้นคลุมเครือเย้ายวนจนชวนให้คนหน้าแดง อาหนานหน้าแดงเรื่อ บอกให้ตัวเองตั้งสติ ก่อนจะยื่นมือไปเลิกม่าน บนเตียง เรือนร่างสูงโปร่งที่แขนขาเรียวยาวนอนแผ่อยู่บนเตียงนุ่ม ร่างกายเปลือยเปล่าเรียบลื่น เรือนผมยาวสีดำชื้นเหงื่อแผ่สยายอยู่บนเตียง และแผงอกกำยำของคนผู้นั้น